เครื่องบินขับไล่โจมตีแนวตั้ง AV-8A Harrier คือหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมการทหารที่โลกไม่มีวันลืม จุดเด่นของมันคือความสามารถในการขึ้นและลงจอดทางดิ่งหรือระยะสั้น ซึ่งช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้แม้ในพื้นที่ที่ไม่มีรันเวย์ยาว ความสามารถนี้ทำให้ Harrier กลายเป็นเครื่องบินที่น่ากลัวและคาดเดาไม่ได้สำหรับศัตรูทุกสมรภูมิ AV-8A Harrier พัฒนามาจากอังกฤษและถูกนำมาใช้งานโดยกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หัวใจสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้คือเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์เปกัสซัสที่มีหัวฉีดแรงขับหมุนได้ทำให้สามารถบังคับการบินแนวดิ่งหรือการเคลื่อนที่ไปด้านข้างได้ราวกับเฮลิคอปเตอร์แต่มีความเร็วเทียบเท่าเครื่องบินไอพ่น นี่คือเทคโนโลยีที่สร้างความแตกต่างและกลายเป็นยุทธวิธีใหม่ขององค์การรบทางอากาศ เมื่อ Harrier อยู่ภายใต้การยิงจากศัตรูความแข็งแกร่งของมันจะถูกทดสอบอย่างเต็มที่ตัวเครื่องบินถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อแรงกระแทก ปีกและโครงสร้างแข็งแรงทำให้สามารถหลบเลี่ยงและดำรงสมดุลได้แม้ในสถานการณ์วิกฤต นักบิน Harrier ใช้ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันเพื่อหลบกระสุนและขีปนาวุธ การเคลื่อนไหวที่คาดเดาไม่ได้เช่นนี้ทำให้ศัตรูแทบไม่สามารถจับเป้าได้ หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ Harrier ถูกจดจำคือสงครามฟอล์กแลนด์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่อังกฤษใช้ Harrier เข้าสู้กับอาร์เจนตินาแม้จะถูกโจมตีด้วยเครื่องบินขับไล่มิราจและระบบป้องกันภัยทางอากาศ Harrier ก็ยังคงสร้างความสูญเสียให้ฝ่ายตรงข้ามและช่วยให้อังกฤษครองความได้เปรียบ เครื่องบินรุ่นนี้พิสูจน์ว่าความสามารถในการบินแนวดิ่งและการโจมตีฉับพลันสามารถเปลี่ยนเกมสงครามได้ ในเชิงอาวุธ AV-8A Harrier ติดตั้งปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร และสามารถบรรทุกจรวดนำวิถีระเบิดอากาศสู่พื้นและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศความยืดหยุ่นนี้ทำให้มันรับภารกิจได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนภาคพื้นดิน การโจมตีจุดยุทธศาสตร์ หรือการป้องกันภัยทางอากาศ ภาพที่น่าทึ่งคือเวลาที่ Harrier อยู่ท่ามกลางกระสุนและระเบิดแต่มันยังสามารถ โฮเวอร์ หรือบินลอยตัวเหนือสนามรบทำให้เล็งเป้าได้อย่างแม่นยำแล้วพุ่งเข้าถล่มอย่างรวดเร็ว ศัตรูไม่สามารถคาดการณ์เส้นทางการโจมตีได้เลยและนี่คือสิ่งที่ทำให้ Harrier ถูกขนานนามว่าเป็นนักล่าที่มองไม่เห็น แม้ปัจจุบัน Harrier จะถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่กว่าเช่น AV แปด บี Harrier ไอ ไอ และ เอฟ สามสิบห้า บี แต่ AV-8A ยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานเครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นผลผลิตของเทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญของนักบินที่เผชิญหน้ากับไฟสงครามโดยไม่ถอย เรื่องราวของ AV-8A Harrier ที่อยู่ภายใต้การยิงคือบทพิสูจน์ว่าการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์ทางวิศวกรรมและหัวใจนักรบสามารถสร้างพลังที่โลกต้องจดจำไปตลอดกาล